สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับ FIFA 22 career mode นะครับในแคมเปญ Brazilian Style นั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราได้อยู่กลุ่มเดียวกับลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ FC ปอร์โต้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เดือดชิบหาย <laughs> เดือดมากนะครับผมเดือดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับผมก็เรียกว่าเราต้องพยายามเอาชนะให้ได้นะครับกับการเสริมตัวเข้ามาที่เรียกว่าเป็น Brazilian style ของเรานะครับต้องพยายามโชว์ของกันได้มากที่สุดนะฮะและนี่คือแคนดิเดตนะครับนักเตะมิดฟิลด์ใครจะเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในปี 2021 นะครับชื่อก็มีเสนอมาก็คือโจโชคิมมิดนะครับมีเควินเดบรอยมีเบร์นาโดซิลบาแล้วก็มีโรดี้นะครับโหสังเกตเห็นได้เลยนะคือ3คนมาจากแมนซิตี้หมดเลยนะฮะ อะไรครับผมอีกประมาณ2วันก็จะหมดปิดตลาดนักเตะเรียบร้อยเดี๋ยวเรายังเหลือเงินอีกเท่าไหร่อ่ะ173ล้านปอนด์เราจะเอาเงินก้อนนี้ไปปิด1 big deal เข้ามาครับทุกคนถ้าพูดถึง big deal แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่ราคาแบบกะโหลกกะลาแน่นอนแล้วไม่ใช่ตัวนักเตะกะโหลกกะลาแน่นอนนะครับเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวปิดดีลในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็เราจะแบกให้แบกหลังหักไปเลยนะครับคนคนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมเอาแหละเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าเขาคือใคร 3 2 1 เนม่าจูเนียร์นั่นเองครับผมนักเตะบราซิเลียนจอมลีลานะครับผมส่งประกวดโดยปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองครับผม <laughs> เรามี 173 ล้านปอนด์ผมอยากจะปิดดิวเนม่าให้ได้นะครับแต่ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 111 ล้านปอนด์เลข 111 มาเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะปิดดิวได้สักเท่าไหร่วันนี้เรามี 173 ล้านปอนด์เดี๋ยวเราไปลองยื่นดิวกันก่อน ก่อนที่จะปิดตลาดนักเตะนะครับเราจะเอาเนม่าเข้าสู่ทีมเราให้ได้นะครับผมด้วยประการทั้งปวงนะครับผมจัดไปเดี๋ยวเราไปยื่นเงินกันก่อนว่าเราจะปิดดิวที่ราคาเท่าไหร่ครับไปอะไรครับผมโคตรตื่นเต้นเลยครับเล่นมากี่ part กี่ซีซั่นกี่ทีมไม่เคยซื้อเนม่านี่เป็นครั้งแรกที่เราจะดิวเนม่าเข้าทีมครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราลองยื่นไปก่อนครับที่ 125 ล้านปอนด์เลยกันนะครับผมและ sell on clause ให้ไปเยอะๆเลยไม่รู้ว่าเขาจะปัดหน้าหงายหรือเปล่านะแต่ก็ยื่นไปก่อนต่ำๆครับให้เปเชคุณคิดก่อนจัดไปโอ้โหเปเชตีกลับมาเลยครับ 186.5 ล้านปอนด์นะฮะกลมๆเลยนะครับโอ้โหแพงชิบเป่ง เรามีงบ170เขาเรียกมา186โอ้โหเอาล่ะทุกคนเราสามารถเอา player ไป swap ได้หรือเปล่าดูซิว่าเรามีกองหน้าหรืออะไรที่เหลือบ้างหรือเปล่าที่สามารถเอาไป จุนเจือในเรื่องของค่าตัวตรงนี้ได้เฮ้ยอันเดเรบิกไงนี่คือคนที่เราไม่คิดจะใช้อยู่แล้วครั้งที่แล้วเอาไปแลกกับใครนะไม่แน่โปเชติโน่อาจจะอยากได้ก็ได้นะกองหน้ารูปร่างใหญ่ตรงนี้ครับอ่ะเรบิตใส่เข้าไปแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเนย์ม่าอาจจะลดหย่อนลงมาเหลือสักประมาณ155ล้านปอนด์แล้วกันนะครับเป็นอันเดเรบิต28ล้านปอนด์บวกกับทางด้านของเงิน150ล้านกลมๆนะครับเพื่อแบกเงินจำนวนก้อนนี้เนี่ยไปสู่ขอเนย์ม่าไม่รู้ว่า150ล้านบวกกับ28ล้านของเรบิตครับ เอาล่ะเรียบร้อยปิดดีลแบบรวดเร็วรู้สึกว่าปารีสอยากจะได้เรบิตอย่างที่ผมบอกเลย <laughs> เรียกว่าเขาตกกับดักเราแล้วครับ <laughs> เอาล่ะถือว่าปิดดีลมาได้ราคาที่มันไม่ได้แพงเวอร์นะครับ150ล้านบวกกับเรบิตที่เราไม่ได้ใช้แล้วเรายังมีเงินอยู่20ล้านในการต่อสัญญาผมว่าน่าจะได้นะสำหรับเนย์ม่าร์จูเนียร์ไม่น่ามีอะไรพลิกโผครับถ้าเกิดเขาไม่ขอแบบ 500,000 ปอนด์ต่อ week อะ <laughs> ผมว่าได้อยู่นะคลิปนี้ไปเร็วมาเร็วครับผมบอกเลยว่านี่คือดีลที่ผมตื่นเต้นมากเพราะผมไม่เคยซื้ออะไรที่มันแพงขนาดนี้มาก่อนนะในการต่อสัญญาครับก็ต่อ3ปีแล้วกันนะครับเรียกว่ากำลังดีไม่มากไปไม่น้อยไปถือว่าโอเคมากครับในส่วนของ release clause ก็ไม่จำเป็นต้องมีนะสำหรับเนย์ม่าร์นะฮะมาอยู่ที่เราเนี่ยอายุเยอะขึ้นก็อาจจะลดเหลือประมาณ 210,000 ปอนด์แล้วกันแล้วก็มีโบนัสไซสักประมาณ1ล้านครบ20ประตูอาจจะได้เพิ่มอีกสักประมาณ2ล้าน5อะไรประมาณนี้นะผมว่ากำลังดีนะ 210,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกกับโบนัสไซอีก1ล้าน7แล้วก็20ประตูได้อีก2ล้าน5เอาล่ะเรายื่นสัญญาให้กับนายแล้วนายจงพิจารณาดูซิว่านายโอเคหรือเปล่าอู้หูยเนม่าบอกว่าขอต่อรองนิดนึงครับ ขอเพิ่มเป็น 220,000 แล้วก็โบนัสไซในเป็น2ล้านนะครับโอ้โห มึงจะเคี่ยวไปไหนเนี่ยแล้วก็10ประตูได้2ล้าน9โอ้โห20ประตูไม่เอามันบอกขอ10ประตูเองปิดดีลเรียบร้อยกับเอซีมิลันนะครับผมเอาแหละบอกเลยว่าเอซีมิลันในยุค Brazilian style กำลังจะรุ่งเรืองนะครับมาแล้วครับเนม่าจูเนียร์นี่ฮะเนม่าจูเนียร์มาแล้วคนสุดท้ายท้ายสุดของตลาดนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยผมซื้อเนม่ามาเนี่ยจะเอามาเล่นตรงไหนเพราะว่าทางขวามีราฟินญาทางซ้ายมีเลอาวกองหน้ามีเชซุสผมจะเอามาเล่นเป็น CAM มาทุกคนเป็นกองกลางตัวรุกเนม่าจะได้ไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับถึงวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาไงผมว่าเขาจะได้แบบรออยู่ด้านหน้าได้เพราะว่าเป็นกลางรุกอะผมว่ามันห้อยได้อยู่และโอ้โหเกมสวนกลับเราจะเสด็จสะเดามากเลยนะครับถ้ามีเนม่ามารอค้ำอยู่ด้านหน้าครับและเขาก็เล่นเป็น CAM ได้ด้วยนะไม่ใช่แค่ปีกซ้ายนะครับเขาเล่นเป็น CM ได้ด้วยนะครับแล้วเขาก็เคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะรู้สึกว่าน่าจะเคยเล่นให้ปารีสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมจำได้หรือไม่ก็เคยเล่นให้กับ บราซิลหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะแต่ว่าเขาเคยเล่นนะผมเคยเห็นอยู่เป็นกลางรุกและเล่นได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาเนม่ามาเล่นในตำแหน่งกลางรุกนั่นเองของทีมเรานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเอาเบอร์ให้เนม่าก่อนครับเนม่าเนี่ยเขาใส่เบอร์10นะไม่รู้ว่ามีเบอร์10ใครใส่อยู่นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะเบอร์10เป็นบราฮิมเหรอบราฮิมมึงคือใครอ่ะกูไม่รู้จัก อ๋อยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดด้วยอ๋อยืมตัวมาก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับเราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเราต้องให้เนม่าแล้วแหละเบอร์10อ่ะทุกคนจัดไปเนม่าเบอร์10ไปเลยเรียกว่าเป็นเบอร์ไอคอนของเขานะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอาทางด้านของเมเซียสนะครับที่ฟอร์มดีนะลงไปพักเป็นตัวสำรองก่อนไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนะแต่ว่าต้องผลัดเปลี่ยนให้ลูกพี่เขาลงมาครับ เนม่าของจริงมาแล้วครับจะไปลงเป็นสำรองไม่ได้ซื้อมาตั้ง150ล้านปอนด์เอาละครับผมในส่วนของกองหลังสำรองครับเหลือเวลาอีก6ชั่วโมงผมจะซื้อ CB เข้ามาแล้วกันนะครับมันมีอยู่2คนนะคนแรกคือทางด้านของโรเจอร์อีบานเยสครับกองหลังของโรม่านะแต่ว่าผมกลัวว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่อยากไปสำรองไงเพราะว่าเรามีโรมันโยลี่คู่กับ ทางด้านของมิลิเตาอยู่แล้วนะ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนว่าเฮ้ยไปซื้อเตียโก้ซิลวาราคาไม่กี่ล้านปอนด์เนี่ยมานั่งสำรองไหมเพราะว่า36ปีแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมาเป็นพี่ใหญ่ให้กับ ชุดกองหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะไม่มาบ่นอะไรมากนะเพราะว่าอายุเขาก็เยอะแล้วอะ่ะผมว่าเราปิดดิวเตียโก้ซิลวาไหมแล้วก็เอาเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวสำรองให้กับทีมเรานะผมว่าก็โอเคเหมือนกันนะผมว่าได้อยู่แหละไม่น่ามีปัญหาแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยที่อายุเยอะแล้วเนี่ยน่าจะมาเป็นสำรองให้กับทีมเราได้คือในด้านของมาเซโลนะด้วยความเป็นพี่ใหญ่แถบบราซิเลียนเนี่ยอาจจะมาช่วยเรียกว่าเป็น backup ให้กับน้องๆได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นซิลวาแล้วก็มาเซโลเนี่ยผมว่าเฟี้ยวนะกองหลังจะได้มีตัว rotation เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยดีลกับมาเซโลก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยซิลบานะครับเพื่อจะปิดดีลมาเป็นสำรองให้กับทีมเรานั่นเองครับจัดไปเอาละครับผมก็ถือว่าเป็นการปิดดีลที่เร็วนะครับเราปิดดีลมาเซโลได้ในราคา11ล้านปอนด์ก็ถือว่าชิวๆนะครับไม่ได้แพงมากสักเท่าไหร่สำหรับนักเตะอายุ33ก็เข้ามาเป็นพี่ใหญ่ให้กับทีมนะไหนๆแล้วก็จะเป็นบราซิลสไตล์นะครับก็แน่นอนขนมาทั้งประเทศแม่งเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เตียโก้ซิลบานะเป็นอีกหนึ่งคนที่ราคาไม่แพงครับเดี๋ยวเราไปปิดดีลกันแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับเอาละครับผมเตียโก้ซิลวาก็ปิดดีลมาได้ในราคา12ล้านปอนด์นะครับ2คนนี้ก็รวมกัน20ล้านปอนด์ก็ถือว่าโอเคนะซื้อพี่ใหญ่มานั่งสำรอง เรียกว่าคอยกระตุ้นน้องๆผมว่าก็ได้อยู่แหละไม่มีปัญหานะฮะเอาละครับผมในที่สุดเราก็ปิดดีลเพิ่มมาได้ในช่วง6ชั่วโมงสุดท้ายก็คือทางด้านของเตียโก้ซิลวานะครับและทางด้านของมาเซโลเข้ามาเสริมทัพของเรานั่นเองครับโอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นธงชาติบราซิลแบบเต็มรูปแบบเลยครับตอนนี้ไม่ใช่โลโก้ของเอซีมิลานแล้วนะนี่คือบราซิลจริงๆเลยนะ มาเป็นแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยชั่วโมงสุดท้ายครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าทีมอะไรเขาใช้จ่ายกันเท่าไหร่กันบ้างแต่แน่นอนว่าทีมเราแม่งติดแน่นอนใช้จ่ายเยอะสุดๆนะฮะทีมอื่นๆที่ใช้จ่ายกันนะครับผมก็จะมีทางด้านของลาซิโอนะครับซื้ออัลบาเข้ามาเฮ้ยอัลบาไหนเนี่ยไอ้จอร์ดี้อัลบาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็มีทางด้านของนาโปลีเนี่ยได้เกเรโรเข้ามานะครับผมแล้วก็เมยองประตูของเรานะครับ แล้วก็ทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยซื้อหลุยส์เข้ามาแล้วก็โตมาเลอมาก็เข้ามาแล้วก็รวมถึงปีหน้านะครับเรียกว่าเด็กดาวรุ่งนะครับปีหน้าก็เข้ามาแล้วนะครับโอ้ถือว่ายูเวนตุสเสริมได้ดูอยู่นะใช้จ่ายรวมๆแล้วก็65ล้านปอนด์ขายไป85ล้านปอนด์เฮ้ยยูเวนตุสมันใช้จ่ายเก่งจังวะเอาเรื่องจัดๆและก็ทีมอื่นๆนะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรมากมายสุดท้ายไปจบกันที่ทีมของเรานี่แหละฮะ AC มิลานเดี๋ยวพาไปดูว่าใช้จ่ายรวมๆกันแล้วเท่าไหร่นะฮะอินเตอร์คู่แข่งของเรานะครับโอ้โหแรดฟอร์ดซูเล่แล้วก็เทเลอร์นะครับขายบัสโตนี่ออกไปคนเดียวโอ้ใช้จ่ายค่อนข้างดุเหมือนกันนะทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันส่วน AC มิลานนะครับใช้จ่ายราวๆเกือบ500ล้านปอนด์ครับขายออกไป300ล้านปอนด์ก็กลมๆแล้วเนี่ยก็เกือบใช้เกือบ200ล้านปอนด์นะก็ถือว่าโอเคแหละซื้อมาขายไปถือว่าได้อยู่นะครับแล้วก็ top deal ในฤดูกาลนี้เป็นทางด้านของเนย์ม่าร์จูเนียร์ไม่พลิกโผครับ150ล้านปอนด์ <laughs> เรียบร้อยแล้วรองลงมาคือเอแดมิลิเตานี่ทีมเราเหมาทั้งกระดานเลยนะฮะ3อันดับแรกนี่เป็นการซื้อขายจากทีมเราหมดเลยนะครับผมเอาเรื่องจัดๆนะฮะเอาล่ะปิดตลาดกันเลยแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยเอาละครับผมตอนนี้ก็ปิดตลาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าปฏิทินเราต้องเจอทีมอะไรกันต่อนะครับผมนัดต่อไปเรามีคิวเจอกับทีมอะไรอะทุกคนผมไม่ค่อยคุ้นชื่อกับทีมอิตาลีด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะได้เจอกับทีมอะไรเอาละครับผมนัดต่อไปเราเล่นในบ้านนะครับในถิ่นซานซิโร่เจอกับเอมโปลีนั่นเองครับผมทีมอันดับที่20ของตาราง นี่บ๊วยเลยเนี่ยบ๊วยแบบบ๊วยจัดๆเลยนะแต่ว่าที่สำคัญคือนัดต่อไปนะครับเรามีเวลาพักอีก2วันเจอกับปอร์โต้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทีมตัวจริงสักเท่าไหร่ก็อาจจะสลับกันไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันตัวจริงในนัดต่อไปนะครับกับทางด้านของปอร์โต้เลยละกันนะครับผมเอาล่ะวันนี้ผมอาจจะขอซิมแมตช์และการเจออันดับที่20กับเอมโปลีนะอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันลงนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆใครเจ็บล่ะครับเนี่ย Player Injury ใครอ่ะโอ้ยซานโดเหรอโอ้โหเจ็บไป6 week มาถึงก็เจ็บเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปจัดตัวกันก่อนครับดีมากที่เราเซ็นมาเซโลมาครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเป็นการมองการไกลที่ขาดมาก <laughs> มาเซโลลงมาวันนี้นะครับเป็นการลงตัวสำรองสลับกับตัวจริงลงไปนะครับเจอกับเอมโปลีไม่น่าเป็นงานที่ยากสักเท่าไหร่นะครับผมก็จัดตัวสำรองลงไปลุยแล้วกันนะครับเอาละครับผมเรียบร้อยไม่ยากเท่าไหร่จริงๆครับเรียกว่า 3-0 กลมๆไปเลยครับทะลวงถังขี้เอมโปลีเต็มที่เลยนะฮะ ก็ยิงไป 3 คนนะครับ เรียกว่าไม่ซ้ำกันเลยคือราเฟลเลอาแล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์มาถึงนัดแรกยิงเลย แล้วก็ปิดท้ายโดยทางด้านของเมสซิอัสนะครับผม นาทีที่ 88 3-0 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมกรุ๊ปนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามจริงเลยนะ ตามสถานการณ์จริงที่ปีนี้เนี่ยเรื่องจริงๆได้เกิดขึ้นนะครับ ก็อันนี้อาจจะไม่ต้องไล่ให้ทุกคนดูแล้วว่าใครอยู่กรุ๊ปไหนบ้าง เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะ และกรุ๊ปจริงๆก็เป็นกรุ๊ปแบบนี้แหละฮะว่ามันเดือดเหลือเกินนะครับ เอาล่ะทุกคนวันนี้นัดแรกสำคัญมากนะครับ และนี่ก็คือรายการที่เราค่อนข้างที่จะอยากจะพาเอซีมิลานกลับไปเฉิดฉายอีกครั้งเพราะว่ามันเป็นยักษ์หลับมานานและ รายการนี้เราค่อนข้างเน้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกับปอร์โต้เราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านหรือนอกบ้านครับในนัดแรกไปเยือนด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเต็มที่นะครับ พักตัวหลักไว้เพื่อลงวันนี้โดยเฉพาะครับ เดี๋ยวไปจัดตัวแล้วก็ลุยกันครับในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมนี้ครับผม เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันนี้เป็นศึก ที่เราจะต้องมาเยือน FC ปอร์โต้ถึงบ้านนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอซีมิลานในลีกยังไม่แพ้ใครนะครับ 3 นัดที่ผ่านมาฟอร์มค่อนข้างดี และล่าสุดเนย์ม่าร์ก็เปิดตัวยิงเกมแรกไปแล้วครับ ประตูแรกเราไม่ได้เห็นนะครับเสียดายมากนะครับ แต่ว่าเป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมครับ 150 ล้านปอนด์นะครับ ก็ต้องเรียกว่าใช้ให้คุ้มนะครับเต็มที่เลยทางด้านของเนย์ม่าร์นะครับ วันนี้ก็ได้ลงตัวจริงด้วยครับ วันนี้ก็เป็นชุดเต็มของทั้งสองทีมครับ วันนี้เนี่ยทางด้านของเปเป้นะครับลงเป็นกัปตันทีมของ FC ปอร์โตจะนำทีมลงเจอเพื่อนเก่านะครับ ทางด้านของ มาเซโลวันนี้ครับได้ลงเป็นตัวจริงครับทางด้านแบ็กซ้ายนะครับ เนื่องจากอเล็กซานโดบาดเจ็บนะฮะ6 week ครับก็ประมาณราวๆเกือบ 2 เดือนนะครับ ก็ยาวๆกันไปนะสำหรับทางด้านของอเล็กซานโด เอาละครับผมเพลงจบเรียบร้อยครับ จับมือกันก่อนครับนำทีมโดยเปเป้ปอประมุกเหมือนเดิมครับทางด้านของ FC ปอโต้ครับ วันนี้เนม่าร์กาเบรียลเชซุสรวมถึงทางด้านของราฟินญาครับ 3 ตัวรุกตัวจี๊ดลงกันหมดเลยฮะวันนี้ลาเฟลเลอาก็ตอนแรกเหมือนจะไม่ฟิตครับแต่ก็ต้องลงตัวจริงเช่นกันนะปอโต้เจ้าบ้านครับรายชื่อดังนี้เลยฮะ แน่นอนครับมีเปเป้เป็นกัปตันทีมนะครับ จะมาในระบบอะไรครับต้องมาดูก่อนครับ 4-4-2 ครับวันนี้มิลานนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับมีเนโต้ผู้รักษาประตูครับกองหลังมีโรมันโยลี่คู่กับมิลิเตาครับแบ็กซ้ายเป็นมาเซโลคืนบอลยุโรปอีกหนึ่งครั้งครับโตนาลี่ตรงกลางกับกิมาเรสครับเนม่าหน้าต่ำและหน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุสนั่นเองและเกมกำลังจะเริ่มแล้วครับเกียร์บอลเริ่มที่ปอโต้ก่อนเลยครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรก ออกมาด้านข้างเอาแล้วมาเซโลเอาหลุดตำแหน่งไปแล้วออกมาที่เปเป้เปเป้มาจังหวะนี้โรมันโยลี่อู tackle อยู่เลยครับแล้วหลุดขึ้นมาสวยมากปอโต้จังหวะนี้จะได้เปิดหรือเปล่ามาที่เบดดี้เปิดติดมิลิเตาโอ้โหมิลิเตาขายาวจัดแล้วเข้ามาตรงกลางแต่ว่าโรมันโยลี่ปั๊มอีกปั๊มในปั๊มแล้วจังหวะนี้ไปแล้วมิลิเตา ขึ้นหน้ามาที่เนม่าเนม่าออกมาเนม่าดึงออกขวาไปสวยมากราฟินญาไปแล้วราฟินญาเปิดเข้ามาให้เนม่าจังหวะนี้สวยงามมากเนม่าชิปเข้ามาตรงกลางแล้วโมงเรียบร้อยโอ้โห กาเบรียลเชซุสครับเปิดประตูแรกให้กับมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เพียงแค่ 5 นาทีจากการสวนกลับที่โคตรโหด เหมือนเล่นทีมชาติเลยครับทางด้านของเอซีมิลานเนี่ย โอ้แล้วหลุดขึ้นมาส่งให้เนม่าลูกนี้ก็แตะแล้วก็ชิปเข้ามาสวยมากครับมงแบบชิวๆแล้วเพราะว่ามันโล่งจะจัดคนประกบก็ทะเลอะทะล่าถล่มไปหมดแล้วทางด้านของปอโต้ครับ หมดสิทธิ์จริงๆครับผู้รักษาประตูของปอโต้ฮะ แล้วตั้งเกมกันใหม่ครับ อ่ะแล้วเปิดเอาย้อยมาแต่เก็บได้ที่โดลารี่ มาที่มาเซโลออกไปที่เลอาเลอาเปิดเข้าด้านใน เนม่าจังหวะเดียวส่งให้เนม่าต่อเนม่าล็อกแล้วยกข้ามมาดีมากราฟินญาวันเล่โอ้โห อะไรขนาดนั้นครับหน้าโอเนม่ายกมาสวยมากแล้วราฟินญาบอลตกไม่ต้องปล่อยตกนานแล้วยิงโคตรแรงแต่ปัดได้สวยจะจัดผู้รักษาประตู และเป็นเตะมุมแบบรวดเร็วครับของเอซีมิลานเปิดเข้ามาเสาแรกขึ้นมงไม่ถึงครับเนม่าล้มลงไปราฟินญาอีกหนึ่งทียกเข้ามาตรงกลางแล้วบอลตกลงไปเปเป้ต้องเคลียร์ ขึ้นมาด้านหน้าเก็บได้ที่โตนาลี่และโรมันโยลี่ครับ มาเซโลพลิกมาสวยส่งให้เนม่าตรงกลางเนม่าแทงต่อมาที่กาเบรียลเชซุสได้ดีมากกาเบรียลเชซุสส่งต่อให้เนม่าหลุดขึ้นมาแล้วเนม่าหลุดขึ้นมาแล้วชิปลูกเดียวโอ้โห 2-0 ไปแบบรวดเร็ว 15 นาทีครับ โอ้พอเป็นเนม่ามาเล่นกลางรุกการเติมการเปิดมันดูแบบดีกว่าเมสซิอัสเยอะเลยฮะแต่ว่าลูกนี้เนี่ยโหต้องชมการจบสกอร์ที่แบบโอ้โหดีโคตรเลยทางด้านของเนม่า นี่โชว์ถึงคลาสบอลนะ ผู้รักษาประตูก็เหมือนจะออกแล้วไม่ออกก็เลยชิปข้ามหัวมันซะเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้โหใช้เงินให้คุ้มและต้องได้ผลงานที่ดีครับถือว่ายังดีอยู่ครับในช่วงแรกๆตรงนี้ของทีม แล้วออกมาสวยครับปอโต้เหมือนจะได้บุกอีกหนึ่งทีเปิดเข้าด้านในอันตรายแล้วจะได้พลิกหรือเปล่าจังหวะนี้ ไม่ได้พลิกครับติดมิลิเตา ไม่มีใครเข้าด้านข้างแล้วเปิดย้อยเข้ามาแต่โรมันโยลี่ขึ้นมงไม่ถึงแต่ว่าบอลมันเบาครับติดเนโต้ ลาฟินยายกมาให้เนม่าโดนขวิดออกไปก่อนแล้วคืนมาตรงนี้โอ้เก็บบอลเหนียวจะจัดมาซิโลเติมมาแล้ว มาเซโลเติมมาแล้วมาเซโลสุดเส้นหลังหรือเปล่ามาเซโลสุดเส้นหลังแล้วชิปกลับมาตรงกลางแล้วมงไม่ถึงแล้วเนม่ายิงยัดเข้าไปเจอเซฟโอ้โห มาเป็นชุดจริงๆครับเอซีมิลานคือโอ้โหมาทุกกระบวนท่าแล้วลูกนี้ยิงโอ้แต่เซฟมันไม่ได้ไกลตัวมากแต่ยิงแรงเหมือนกัน มาเจโอสเอาหลุดมาสวยมากจังหวะนี้อันตรายแล้วเนโต้ปัดได้โอ้โหคนที่พลาดคือมาเซโลครับลูกนี้ตามไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับมาเซโลไม่ทันจริงๆฮะแต่ว่าเนโต้ยังปัดได้สวยครับประตูก็ยังแข็งแกร่งอยู่ครับไม่เสียประตูง่ายๆครับและเปลี่ยนแล้วฮะ น่าจะเน้นทางด้านมาเซโลแล้วเพราะมาเซโลวันนี้เนี่ยเขาไม่ใช่มาเซโลใน 5-6 ปีที่แล้วครับแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางเคลียร์ออกมาได้อยู่ เอมเบมบ้าแล้วเปิดยกเข้ามาเอาตรงกลางจับยิงอีกทีติดบล็อกอยู่ผมมีระส่ำเหมือนกันทางด้านของเอซีมิลานแล้วโดโดครับยกไปสวยมากเนม่ามงขวิดมาดีมากและจังหวะนี้เจซุสยกต่อไปให้มัตเชียสเปเรล่ามัตเชียสเปล่าวนมาแล้วเห็นเนม่าสปินมาสวยมากเนม่าเจอดึงหลังแล้วเนม่าหลุดเข้ามาแปรขวาโดนเซฟโอ้โหผู้ตัดสิน โดนดึงนะครับหน้าโอ้โหแต่เนม่าก็พยายามแปรสุดความสามารถแล้วแต่ว่าโอ้ลูกนี้เขาดักทางเซฟได้ดีไม่งั้นฝังแน่นอน อะไรครับขึ้นมาสวยปอโต้เริ่มคึกแล้วจะได้เปิดหรือเปล่ายกเข้ามาแล้วได้มงโอ้โห แต่ไม่แรงพอที่จะผ่านเข้าไปครับ วันนี้คืออาจจะเป็นข้อเสียของเอซีมิลานครั้งแรกที่เราเห็นเลยครับคือพละกำลังอาจจะไม่เท่าครับเพราะว่าเพิ่งเล่นมาใน2วันที่ผ่านมาแล้วมงเสาแรกโอ้โหโฉบมงได้ดีครับไม่เข้ากรอบครับ เวนเดลเปิดเข้ามาแล้วมงได้ที่โรมาโยลี่ บูโนกิมาเรสออกมาด้านขวาแล้วไปแล้วที่ราฟินญาด้านหน้ามี 3-4 คนราฟินญาติดเครื่องไปแล้วราฟินญาจังหวะนี้ส่งต่อให้สลาตันยกกลับมาที่ราฟินญาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการสวนกลับแล้วก็โดนจุดสลบพอดีเลยฮะ 3-0 ก็ไม่น่ามีอะไรผิดโผแล้วเกมนี้ แรงยังคงดีอยู่นะครับทางด้านของราฟินญาเป็นคนที่มีความอึดถึกทนอยู่แล้วแล้วลากมาแบบรวดเร็วมากส่งให้สลาตันทางขวาสลาตันก็วนกลับมาให้เพราะว่าสลาตันเนี่ยมุมหมดแล้วครับ และกลายเป็นว่าสลาตัน ได้ลูกแอสซิสต์ด้วยครับวันนี้โอ้โหถือว่าโชคดีไปนะ ทดเวลา3นาทีครับและครบและเรียบร้อยก็จบกันสักทีครับในนัดแรกตรงนี้ครับปอโต้ครับเปิดบ้านแพ้เอซีมิลานไป 3-0 ครับ ก็ทำผลงานกันได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นเนม่านะครับนักเตะใหม่ ก็เรียกว่าใหม่กันทั้งทีมเลยครับ <laughs> เรียกว่าใหม่ทั้งทีมครับไม่ว่าจะเป็นราฟินญาด้วยครับฟอร์มดีจัดๆครับวันนี้เนม่ามีโอกาส3ครั้งเป็น1ประตูก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะเอาละครับผมก็จบกันไปในเกมที่ผ่านมาครับฟอร์มเราดีนะครับเรียกว่าเก็บ3แต้มแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนได้นะครับผมเนม่าครับก็เปิดตัวนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสีเสื้อของปีศาจแดงดำได้ยอดเยี่ยมนะส่วนซิลวาในนัดแรกเนี่ยยังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าเพิ่งมานะครับอาจจะต้องรอดูลาดราวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยซ้อมกับทีมแล้วก็ได้ลงแน่นอนนะครับผม ในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับอีกคู่หนึ่งก็เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะเสมอชนะนะครับมา 1-0 นะชนะมาดริดมา 1-0 นะครับก็เป็นอันดับที่ 2 รองจากเราลูกได้เสียเยอะกว่านะก็ถือว่าลิเวอร์พูลนี่แม่งน่ากลัวอยู่แล้วในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเอาทุกรอบครับเอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ FIFA Career Mode บราซิลสไตล์นั่นเองครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปด้วยนะครับผมรับชมให้มีความสุขนะครับสนุกกับการเล่นเกมแล้วมาเจอกันต่อใน part หน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย